จงเงี่ยหูฟังเรื่องราวของสัตว์มหัศจรรย์จากดินแดนออสเตรเลีย ดินแดนที่ซึ่งความจริงมักจะเหนือจินตนาการเสมอ มีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่ปรากฏตัวราวกับหลุดมาจากตำนานโบราณ มันคือตุ่นปากเป็ด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่วางไข่ มีปากคล้ายเป็ด หางเหมือนบีเวอร์ และเท้าแบบนาก ปริศนาแห่งวิวัฒนาการที่ทำให้โลกต้องตะลึง แต่เหนือสิ่งอื่นใด ผู้คนต่างกระซิบกระซาบถึงพลังเร้นลับที่มันครอบครอง พลังที่ซ่อนอยู่ในจะงอยปากอันเป็นเอกลักษณ์ ตุ่นปากเป็ดออสเตรเลียมีพลังไฟฟ้าจริงหรือ คำตอบคือใช่ แต่มันไม่ใช่พลังงานที่ปลดปล่อยกระแสไฟฟ้าทำร้ายศัตรูอย่างที่เราจินตนาการ เมื่อยามที่มันดำดิ่งลงสู่แม่น้ำและลำธารขุ่นมัวทั่วภาคตะวันออกของออสเตรเลีย ตุ่นปากเป็ดจะปิดตา หู และจมูกสนิท มันไม่ได้ใช้การมองเห็น แต่ใช้การรับรู้กระแสไฟฟ้า หรือ electroreception ผ่านช่องรับความรู้สึกนับหมื่นช่องบนจะงอยปากที่นิ่มนวลของมัน เพื่อตรวจจับกระแสไฟฟ้าอันแผ่วเบา ที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อเหยื่อ เช่นกุ้งน้ำจืดหรือตัวอ่อนแมลง ราวกับมีเรดาร์ชีวภาพฝังอยู่ภายใน นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั่วโลก ได้ศึกษาปรากฏการณ์อันน่าทึ่งนี้ และยืนยันว่านี่คือหนึ่งในกลไกการล่าสัตว์ที่ซับซ้อนที่สุดในอาณาจักรสัตว์ เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าวิวัฒนาการสามารถสร้างสรรค์ความสามารถที่เหนือความคาดหมายได้อย่างไร เพื่อให้สิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ในความลึกของผืนน้ำที่มืดมิด ตุ่นปากเป็ดไม่ได้แค่เอาชีวิตรอด แต่มันยังคงสำแดงพลังพิเศษจากธรรมชาติ ที่ยังคงเป็นปริศนาและเป็นแรงบันดาลใจ ให้เราตั้งคำถามถึงขีดจำกัดของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่าโลกยังคงเก็บงำความลับของสิ่งมีชีวิตอีกกี่ชนิดที่รอการค้นพบ